สวัสดีครับ ช่องจั๊กแจ้ ชาแนล ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ วันนี้มาตกปลากดเหมือนเดิม วันนี้ฝนตกไม่ได้ทำงาน น้ำขึ้นกำลังดีเลยครับ มาดูวิธีการใส่เหยื่อ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง ไม่รู้ว่าใครใส่แบบไหนเดี๋ยวมาแบ่งปันความรู้กัน มันใส่ง่ายครับนี่ นี่ น้าได้ได้สูตรมาจากน้า ทำตะขอแบบนี้นะครับ มาเกี่ยวเบ็ด เนี่ยทำเกี่ยวแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเราทำเกี่ยวเบ็ดทำตึงๆแบบนี้นี่ นี่ครับ นี่ เราใช้ช้อนแบบนี้มันจะไม่ค่อยเหม็นมือนะครับเพราะว่าเหยื่อเหยื่อปลากดเป็นเหยื่อที่เหม็น เนี่ยแล้วเราก็ใส่แล้วเราก็หมุนหมุนอย่างนี้ครับ หมุนให้มันเกี่ยวกับเบ็ดแน่นๆนะครับ เพราะบางทีน้ำมันไหลน้ำไหลแรง มันก็จะพัดเอาเหยื่อเราไป นะครับ มาแบ่งปันความรู้ครับ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับแต่แต่ผมว่าแบบนี้มันดี นี่เราจะได้เหยื่อแบบนี้ ทำเราออกนี้ นี่แล้วก็ออก มันจะง่ายครับ ง่ายทำไมครับมาดูกัน มารอลุ้นครับว่าจะได้ไหม